อาหารหมู่ที่ 5 ไขมัน Fats หน้าที่ ช่วยในการดูดซึมวิตามิน A D E K และให้พลังงานแก่ร่างกาย แหล่งอาหาร ไขมันจากพืช เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันพืช ไขมันจากสัตว์ เช่น เนย น้ำมันหมู ไขมันจากถั่วและเมล็ดพืช เช่น อะโวคาโด เมล็ดเจีย เมล็ดฟักทอง ตัวอย่างการรับประทาน น้ำมันมะกอกผัดผัก เนยทาขนมปัง อะโวคาโดบดกับขนมปัง การรับประทานอาหารที่มีความหลากหลายและครบทั้ง 5 หมู่จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน เช่น คาร์โบไฮเดรตสำหรับพลังงาน โปรตีนสำหรับการเจริญเติบโต ไขมันสำหรับพลังงานและการดูดซึมวิตามิน และวิตามินและแร่ธาตุสำหรับการเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย การรับประทานอาหารที่ดีและสมดุลจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและป้องกันโรคต่างๆ